สวัสดีครับเพื่อนๆครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลงทุนหุ้นอเมริกานะครับขออภัยเสียงด้วยนะฮะหนักไปหน่อยครับเพื่อนๆ ตลาดหุ้นเราครับบวกมา4สัปดาห์ติดแล้วนะครับโอ้โหต้องบอกว่าขึ้นแบบไม่พักเลยนะฮะเนี่ยจังหวะลงทุนของพวกเราก็ยิ่งยากขึ้นไปอีกและสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเกาะกันมาเป็นกลุ่มเลยนะฮะได้แก่ Amazon ครับได้แก่ Visa นะครับได้แก่ Mastercard นะครับโอ้โหการจ่ายเงินการซื้อสินค้าทุกอย่างธุรกรรมออนไลน์เพียบเลยนะครับ Mastercard นั้นบวกมาได้เยอะที่สุดเลยครับเกือบ 4% ครับเพื่อนๆนี่ก็กำลังจะไปลุยจีนจริงจังแล้วนะครับสำหรับ Mastercard นะฮะ Visa ครับเพื่อนๆจำได้ไหมฮะให้เพื่อนๆดู Visa หน่อยนะครับพอดีว่าเอาลงพอร์ตช่องตรงนี้นะฮะแป๊บเดียวครับมันพุ่งทะลุขึ้นไปแล้วนะครับนี่นะฮะหุ้นใหญ่ๆนะครับบางทีเรารอนานไม่ได้นะครับเก็บไปได้ประมาณไม่กี่ไม้เองครับน่าจะไม่เกิน3ไม้นะครับน่าซ้ำไปนะครับเพราะคิดว่าไม่น่าจะลงต่ำไปกว่านี้แล้วนะฮะได้แค่นั้นเองครับแล้วก็ปล่อยให้มันไหลไปครับ ให้มันลอยไปนะฮะสำหรับวีซ่านะครับก็ยังคงมีความแข็งแกร่งอยู่นะครับเป็นหุ้นใหญ่ที่มีอัตรากำไรสูงมากนะครับสูงที่สุดเลยในบรรดาหุ้นใหญ่นะครับนิดนึงนะครับสำหรับวีซ่าลืมบอกไปว่านี่ขนาดฝ่ายบริหารนะครับออกมาทยอยขายหุ้นนะฮะก็ยังไม่ลงครับสำหรับวีซ่าค่อนข้างแข็งพอสมควรนะครับลิลลี่ก็บวกใกล้เคียงกันนะครับอันนี้ก็ขึ้นตามโนโวแล้วครับโนโวก็จะไปสร้างโรงงานผลิตยาเบาหวานยาลดน้ำหนักใหม่นะฮะที่ฝรั่งเศสก็ได้รับอานิสงส์ขึ้นตามไปด้วยนะครับแล้วก็ Amazon นะฮะยอดขายออนไลน์นะครับในช่วง Black Friday ที่ผ่านมานะครับสูงสุดเป็นประวัติการอีก1ปีนะครับนี่นะครับก็เลยทำให้หุ้น Amazon Visa แล้วก็ Mastercard นะครับเกาะกันไปครับในสัปดาห์นี้นะฮะนอกนั้นก็ 1% บ้าง 0. เท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับแต่ที่ร่วงลงเยอะที่สุดนะครับก็คือ Nvidia นั่นเองครับก็เนื่องจากว่า delay chip นะครับชิปที่จะทำมาเพื่อจีนนะครับ3ตัวเปิดตัวนะครับช้าไปหน่อยก็เลยทำให้ลดลงไปนะครับโอเคครับมาบอกจังหวะที่ยังรอพวกเราอยู่ดีกว่าครับตัวแรกนะฮะ Walmart นะครับเพื่อนๆจังหวะยังรอเราอยู่เลยนะครับดูจาก RSI ตรงนี้นะฮะยังคงรอเราอยู่นะครับเส้นนะครับยังอยู่ที่แนวรับพอดีเลยถ้าเพื่อนๆอยากเข้า Walmart นะครับก็คือเข้าได้เลยนะครับไม้แรก Walmart ก็คือเป็นหุ้นค้าปลีกอันดับหนึ่งนะครับ Black Friday ที่ผ่านมาก็ขายดีมากนะครับทั้งที่ร้านเองแล้วก็ออนไลน์นะครับสำหรับ Walmart ถ้าใครอยากได้หุ้นค้าปลีกผู้นำแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะเข้าได้เลยครับราคายังรอเราอยู่ครับหุ้นที่2ครับ CSCO ครับ Cisco นั่นเองครับนี่ RSI ยังรอเราอยู่นะครับยังขึ้นมาได้ไม่เยอะนะครับ Cisco ปันผลยังแข็งแกร่งนะครับถ้าใครอยากจะเข้าราคานี้ครับก็ได้เลยนะครับที่ราคานี้ได้เลยแต่ถ้ามันลงมานะครับเราก็มีสำรองไว้ที่ช่วงราคาประมาณสัก45นะครับเพื่อนๆตอนนี้ราคาที่48ครับเข้าได้แต่ต้องเผื่ออีกสักไม้หนึ่งครับที่ราคา45นะครับหุ้นตัวต่อไปครับอยู่ในโซนที่ยังไม่ได้ขึ้นมามากนักสักเท่าไหร่นะครับที่พอจะหาได้ก็คือ AbbVie นั่นเองนะครับใครอยากจะเข้า AbbVie ฮะตอนนี้ยังพอเข้าได้อยู่นะครับนี่หุ้นนั้นเริ่มขยับตัวขึ้นมาบ้างแล้วนะครับสามารถเข้าได้เลยนะครับที่ราคา138แล้วเราก็รอต่อไปที่134นะครับ131แล้วก็129เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะครับกับบริษัทยาอันดับต้นๆของโลกนะครับ AbbVie บริษัทต่อไปนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยได้present กันนะครับ เนื่องจากว่าแต่ก่อนนั้นโอ้โหขึ้นมาแบบไม่พักเลยนะครับ ตอนนี้ลงมารับพวกเราแล้วนะครับ ก็คือ Axcelis Technology นั่นเองนะครับ ก่อนจะไปดูจังหวะราคานะครับ อยากให้เพื่อนๆทราบครับว่าบริษัทนี้นั้นทำเกี่ยวกับอะไรนะฮะ บริษัทนี้เป็นของอเมริกันเลยนะครับดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตและการจำหน่ายเครื่องมือและอุปกรณ์การผลิตเซมิคอนดักเตอร์นะครับที่มุ่งเน้นไปที่เทคโนโลยีในการฝังไอออนนะครับซึ่งเป็นกระบวนการสำคัญในการที่จะผลิตเซมิคอนดักเตอร์นั่นเองนะครับดีลกับลูกค้าใหญ่ๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น Intel Taiwan Semiconductor นะครับ Samsung Global Foundries นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากทราบว่าคู่แข่งเขาคือใครนะฮะตรงๆเลยนะครับ AMAT นั่นเองนะครับก็คือ Applied Materials นะครับอันนี้คือเต็มๆนะฮะแล้วก็อ้อมๆเลยก็คือ Lam Research นั่นเองนะครับเป็นหุ้นที่ดีหุ้นหนึ่งนะครับมาดู Seeking Alpha นะครับเพื่อนๆจะได้เห็นภาพนะครับว่าหุ้นนี้นั้นค่อนข้างที่จะน่าลงทุนเลยทีเดียวนะครับ1ปีที่ผ่านมานะครับบวกมา 61.7% นะครับวันนี้ไม่มีปันผลนะครับแล้วเพื่อนๆดูนี่นะฮะ PE ครับอยู่ที่ 17 เท่านั้นเองนะครับ5ปีที่ผ่านมานะครับ 607%นะครับ 10 ปีที่ผ่านมานะครับ 1,345 นะครับอันนี้ถือว่าจังหวะเขาลงมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดครับขึ้นมาจาก RSI นะครับนิดนึงนะยังพอลงทุนได้อยู่ครับตรงนี้ก็คือสามารถที่จะเข้าได้เลยนะครับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ราคาวิ่งเยอะพอสมควรเข้าได้เลยแต่ว่าเราก็เผื่อไว้หน่อยครับตรงนี้อีกสักไม้หนึ่งนะครับที่115นะครับโดยประมาณ2ไม้ครับเข้าได้เลยกับ115นะครับสำหรับบริษัทนี้ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพราะอิงกับเทรนด์ของโลกอย่างเซมิคอนดักเตอร์ด้วยนะครับอย่างไรต้องผ่านกระบวนการของทาง Axcelis ครับผมโอเคครับนี่คือ4ตัวที่น่าสนใจนะครับจังหวะยังคงรอพวกเราอยู่นะครับเพื่อนๆลองพิจารณากันดูอีกทีนะครับ สัปดาห์หน้านะครับมีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญอะไรบ้างนะครับตลาดนั้นจะผันผวนอย่างไรมาดูกันครับวันจันทร์ครับชิวๆครับผ่านไปเลยครับวันอังคารก็ไม่มีอะไรนะฮะผ่านเช่นเดียวกับวันพุธนะครับก็จะมีแค่ GDP นะครับแต่ผมให้ความสำคัญที่วันพฤหัสครับกับวันศุกร์นั่นเองนะครับวันพฤหัสครับ Core PCE นะฮะ Unemployment Claim อีกนะครับ2อันเลยมี OPEC ด้วยนะฮะแต่ว่าวันศุกร์ครับ PMI และตามด้วยมาแล้วนะครับลุงเจอโรมพาเวลครับจะออกมาให้ทิศทางอย่างไรนะครับจะเข้าทางตลาดอีกหรือว่าจะสร้างความกังวลให้ตลาดอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องรอติดตามกันนะครับสำหรับสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะฮะและเช่นกันครับ Cybertruck มาแล้วนะครับทุกอย่างจะถูกตอบคำถามแน่นอนแล้วครับวันที่ 30 นี้นะครับถ้าใครอยากดูก็นี่เลยครับ YouTube นะครับ Official ของทาง Tesla นะครับหรือว่าจะเป็น Tesla เว็บไซต์ก็ได้นะครับป๋าอีลอน มัสก์นะครับบอกว่าน่าจะมีกำลังการผลิตประมาณสัก 200,000 คันต่อปีนะครับเรามาดูกันครับว่าจะปังหรือแป๊กนะครับสาวก Tesla ก็เจอกันหน้าจอนะครับวันเปิดตัวนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับเพื่อนๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับที่อเมริกาหนาวมากเลยฮะผมไปซะแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ